สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบิ่มจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาฝึกภาษาตุรกีค่ะ คลิปนี้นะคะบิ่มทำขึ้นมาเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะบิ่มได้เรียบเรียงคำแล้วก็ประโยคที่ต้องได้ใช้จริงๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ฝึกพูดตามในคลิปนี้นะคะ ถ้ามาเที่ยวตุรกีแล้วเนี่ยใช้ได้ในชีวิตจริงเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่ตุรกีแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคำแล้วก็วลีสั้นๆที่เราต้องได้ใช้บ่อยมากๆนะคะคำที่หนึ่งนะคะก็คือคำทักทายนั่นเองค่ะ Merhaba Merhaba คำนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนตุรกีนะคะเขาจะไม่ออกเสียงตัว h นะคะเขาจะออกเสียงรอเรือควบไปเลยนะคะ ถ้าพูดเร็วๆก็จะเป็น Merhaba Merhaba คนตุรกีเขากล่าวทักทายเราเราก็ตอบกลับไปได้เลยนะคะว่า Merhaba ใช้เป็นคำทักทายก่อน หรือว่าจะตอบรับคำทักทายกับคนตุรกีได้นะคะ Merhaba คำที่สองนะคะก็คือคำว่าขอบคุณเป็นภาษาตุรกีนะคะก็คือ Teşekkür ederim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  แปลว่าขอบคุณนะคะ หรือว่าถ้ามันยาวเกินไปนะคะ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะคำนี้นะคะได้ใช้บ่อยแน่นอนนะคะ แต่อาจจะยากไปเนาะมันค่อนข้างจะยาวนะคะ ถ้ามันยาวเกินไปนะคะ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ เขาเข้าใจแน่นอนคำต่อมานะคะก็คือคำตอบรับเป็นภาษาตุรกีนะคะ evet ที่แปลว่าใช่หรือค่ะนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ yes evet evet คำนี้นะคะเป็นคำตอบรับนะคะ ถ้ามีคนถามเรามาแล้วคำตอบนั้นก็คือใช่นะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า evet ส่วนคำตรงข้ามนะคะก็คือคำว่า hayır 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 แปลว่า no นะคะ แปลว่าไม่ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราจะปฏิเสธนะคะ เราก็พูดได้ว่า hayır lütfen lütfen แปลว่า please นะคะ แปลว่าได้โปรด คำนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ในประโยคแบบขอร้องนะคะ ไปร้านอาหารหรือว่าร้านขายของที่ระลึก ถ้าเราจะไปซื้อสินค้า อยากจะต่อรองราคาอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถพูดว่า lütfen lütfen คำต่อมานะคะก็คือคำว่า hoş bulduk hoş bulduk hoş bulduk ตัว s ที่มีหางห้อยลงมานะคะ เขาจะออกเสียงเป็น sh เหมือนชอช้างยาวๆนะคะ hoş bulduk คำนี้นะคะจะเป็นคำตอบรับคือ hoş geldiniz นะคะ hoş geldiniz hoş geldiniz เวลาเราตอบรับนะคะเราก็สามารถพูดได้ว่า hoş bulduk นะคะ hoş bulduk เกิดว่าเขาพูดว่า hoş geldiniz เวลาเราตอบนะคะ เราก็ตอบว่า Hoş bulduk ที่แปลว่า thanks for welcoming คำต่อมานะคะก็คือคำว่า affedersiniz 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 คำนี้นะคะแปลว่า excuse me นะคะ แปลว่าขอโทษนะคะเขาจะใช้เวลาที่เราอยากจะถามใครนะคะ อยากจะถามทางหรือว่าอยากจะขอทางนะคะ มีคนเยอะๆแบบนี้เราอยากจะขอทางเดินนะคะ หรืออยากจะถามอะไรใครสักคนนะคะ เราสามารถขึ้นต้นประโยคได้นะคะว่า affedersiniz affedersiniz แบบนี้นะคะคำต่อมานะคะก็คือคำว่า şerefe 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 แปลว่า cheers นะคะ ก็คือเหมือนชนแก้วนะคะ เพื่อนคนตุรกีนะคะ ชวนเราไปดื่มแบบนี้นะคะ เอาใจคนตุรกีหน่อยนะคะ ถ้าเราพูดคำนี้ได้เขาจะแบบโอ้ประทับใจมากนะคะโอ้คุณพูดได้เลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ şerefe แปลว่าแบบเออชนแก้วอย่างนี้นะคะ Özür dilerim Özür dilerim Özür dilerim คำนี้นะคะ แปลว่าฉันขอโทษนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ I'm sorry ถ้าสมมติว่าเราไปเดินชนใครนะคะ หรือไปทำให้ใครแบบเอออาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปเดินชนใครแบบถ้ามีคนเยอะๆ จะไปขึ้นรถไฟนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟคนจะเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเดินชนใคร เราอยากจะกล่าวคำขอโทษนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Özür dilerim ตัว O ที่มีจุดข้างบนนะคะ เราจะไม่ออกเสียง O นะคะ ภาษาตุรกีเนี่ย ตัวนี้จะออกเสียงเป็น เออ นะคะ เออ เหมือนสระเออค่ะ Özür dilerim นะคะ ก็ลองฝึกดูนะคะ Özür dilerim Özür dilerim ฉันขอโทษนะคะ คำต่อมานะคะก็คือ Havaalanı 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 แปลว่า airport นะคะ แปลว่าสนามบินนะคะ ถ้าเรารู้ไว้ก็จะดีสำหรับตัวเรานะคะ คำต่อมานะคะก็คือคำว่า iyi günler อ่านช้าๆนะคะ จะเป็น iyi günler iyi günler แต่ว่าคนตุรกีเขาจะไม่พูด e นะคะ เขาจะพูด iyi günler iyi günler เขาจะพูดเป็นแบบคำควบเลยนะคะ ก็คือ iyi günler iyi günler ก็แปลว่า have a nice day นะคะ ก็ขอให้เป็นวันดีๆของคุณ คนตุรกีส่วนใหญ่จะชอบอวยพรให้กันนะคะ เหมือนเป็นการบอกลาอวยพรให้ก่อนที่เราจะจากลาใครสักคนนะคะ เราก็จะพูดคำว่า iyi günler จบลงไปแล้วนะคะ จะเป็นคำแล้วก็วลีสั้นๆนะคะ ที่บิ่มรวบรวมมาให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประโยคแล้วนะคะ ประโยคนี้ก็ค่อนข้างจะยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ ประโยคเหล่านี้นะคะ บิ่มรวบรวมแล้วก็คิดขึ้นมาสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ถ้าว่ามาตุรกีแล้วนะคะ ต้องได้ใช้แน่นอนเลย บิ่มอยากให้เพื่อนๆน่ะลองฝึกพูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ Anlamıyorum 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 คำนี้นะคะแปลว่า I don't understand นะคะ ก็คือฉันไม่เข้าใจน่าจะได้ใช้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสนทนากับคนตุรกีพยายามพูดภาษาตุรกีแล้วนะคะ เราไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็พูดกับเขาเลยเนาะว่า Anlamıyorum Anlamıyorum ประโยคต่อมานะคะก็คือ ne kadar ne kadar ประโยคนี้นะคะแปลว่า how much นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ น่าจะได้ใช้กันแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปซื้อของไปร้านค้า เราจะไปซื้อของที่ระลึกนะคะ ต้องได้ใช้แน่นอนเลยคำนี้นะคะ บิมแนะนำนะคะว่าท่องจำไว้เลยนะคะคำว่า ne kadar นะคะ ตัว r อยู่ข้างหลังเนี่ย บิมใช้เทคนิคก็คือพยายามหันลิ้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบ ne kadar ก็พยายามหันลิ้นนะคะ ถ้าถ้าเห็นตัว r เนี่ยเราต้องแบบหันลิ้นเป็นรอเรือนะคะ ก็จะเป็น ne kadar ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามนะคะว่ามีส่วนลดไหมลดราคาไหมนะคะ ของชิ้นนี้ลดราคาไหมนะคะ เราก็สามารถถามได้ว่า indirim var mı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  ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เวลาที่เราไปซื้อของตามร้านนะคะ เราอยากถามว่ามีลดราคาไหมเราก็ถามพนักงานได้เลยนะคะ indirim var mı ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้พนักงานนะคะ ลดราคาลงมาให้เรานะคะ ก็คือการต่อรองราคานะคะ เราน่าจะต้องได้ใช้เนาะเวลาเราไปซื้อของที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถท่องจำและก็พูดได้นะคะว่า indirim yapar mısınız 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 แปลว่าลดราคาให้หน่อยได้ไหมนะคะ ถ้าเราอยากจะต่อรองขอให้เขาลดราคานะคะ ก็สามารถท่องจำแล้วก็พูดประโยคนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คำก่อนหน้านี้นะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า lütfen lütfen please นะคะ เราก็สามารถเพิ่มคำนี้ลงไปได้นะคะ lütfen lütfen แปลว่าได้โปรดลดราคาให้ฉันหน่อยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ประโยคต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Yardım eder misiniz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  ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเราอยากจะขอร้องให้ใครมาช่วยเรานะคะ เราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้เลยนะคะ Yardım eder misiniz ประโยคต่อมานะคะก็คือ Tuvalet nerede Tuvalet nerede Tuvalet nerede Tuvalet นะคะแปลว่า toilet นะคะ แปลว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะ ประโยคนี้น่าจะได้ใช้เวลาที่เราไปเที่ยวในสถานที่ที่ค่อนข้างจะไกลจากชุมชนนะคะ ว่าเราไปร้านอาหารนะคะ เราอยากถามพนักงานนะคะ ว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ Tuvalet nerede Tuvalet nerede İngilizce biliyor musunuz? İngilizce แปลว่าภาษาอังกฤษนะคะ English biliyor ก็แปลว่ารู้จัก คุณรู้จักภาษาอังกฤษไหมนะคะ İngilizce biliyor musunuz? ถ้าเราแบบพยายามที่จะพูดภาษาตุรกีแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจแล้วพูดภาษาอังกฤษดีกว่านะคะ แล้วก็พูดประโยคนี้กับคนตุรกีเลยนะคะ İngilizce biliyor musunuz? ประโยคต่อมานะคะ Nasıl gidebilirim? ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันจะไปยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะไปที่ airport นะคะ airport ภาษาตุรกีก็คือ Havaalanı Havaalanı nasıl gidebilirim? Havaalanı nasıl gidebilirim? สามารถฉันจะไป airport ยังไงนะคะ เราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะไป Grand Bazaar นะคะ Grand Bazaar nasıl gidebilirim? Pamukkale nasıl gidebilirim? Pamukkale nasıl gidebilirim? ประโยคต่อมานะคะก็คือ Hesabı alabilir miyim? Hesabı alabilir miyim? Hesabı alabilir miyim? ประโยคนี้นะคะก็คือเวลาที่เราไปร้านอาหารนะคะ แล้วเราจะเรียกเก็บเงินนะคะ ก็เหมือนจะให้เขามาเช็คบิลนะคะ เราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้นะคะ Hesabı alabilir miyim? หรือว่าถ้ามันยาวไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถพูดได้สั้นๆเนาะว่า Hesap lütfen Hesap lütfen Hesap ก็คือ bill นะคะ Hesap lütfen Bill please นะคะ ก็พูดสั้นๆก็ได้เนาะถ้าประโยคแรกมันยาวไปนะคะ ประโยคต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถพูดได้ง่ายๆเลยนะคะว่า nerede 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 แปลว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ใช้สถานที่ที่เราต้องการที่จะไปก่อนนะคะ แล้วก็พูดคำว่า nerede อย่างเช่นเราจะไปที่ย่านทักซิมนะคะ Taksim nerede Taksim nerede หรือว่าถ้าเราจะไปอายาโซเฟียนะคะ Ayasofya nerede ประโยคนี้จะค่อนข้างง่ายนะคะ สั้นๆจำคำว่า nerede แล้วก็เอาสถานที่ที่เราอยากจะไปมาพูดได้เลยนะคะ ประโยคต่อมานะคะ จะใช้สำหรับถ้าสมมติว่าเราขึ้นรถสาธารณะนะคะ อย่างเช่นรถบัส หรือว่ารถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่นะคะ ถ้าเราอยากจะถามถามคนนะคะ ถามคนขับรถหรือว่าถามคนที่ที่นั่งไปด้วยกันนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะผ่านย่านนี้ไหมนะคะ อย่างเช่น Taksim'den geçer mi? Taksim'den geçer mi? จะผ่านย่านทักซิมไหมนะคะ เราก็สามารถพูดได้นะคะ Taksim'den geçer mi? หรือถ้าเราจะไม่แบบให้มันถูกหลักไวยากรณ์เนี่ย เราก็พูดได้ง่ายๆเลยนะคะ Taksim geçer mi?
Ayasofya geçer mi ประโยคสุดท้ายนะคะ ก็คือเวลาที่เราต้องการอะไรนะคะ อย่างจะไปไปร้านอาหาร อยากจะสั่งเมนูนี้นะคะ หรือว่าจะไปซื้อของที่ระลึกอยากได้ชิ้นนี้ อยากได้ของชิ้นนี้นะคะ อยากได้อันนี้เนี่ย ก็คือ I want นะคะ ถ้าภาษาตุรกีนะคะ เราจะพูดได้ว่า istiyorum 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 แปลว่าฉันต้องการนะคะ เวลาที่เราจะสั่งเมนูอะไรนะคะ ข้างหน้านะคะ เราก็จะใช้คำนะคะ อย่างเช่น su istiyorum ฉันต้องการน้ำแบบนี้นะคะ I want water su istiyorum Çay istiyorum Çay แปลว่า tea นะคะ ก็คือชา ชาตุรกีค่ะ Çay istiyorum ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์นะคะ ทุกคนไม่รู้คำศัพท์เลยเนี่ยว่าคำศัพท์นี้เนี่ยพูดว่ายังไงนะคะ เราก็พูดได้ง่ายๆเลยเนาะว่า bu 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 แปลว่านี่นะคะ bu istiyorum I want this one I want this one bu istiyorum ก็คือฉันต้องการสิ่งนี้นะคะ ถ้าไม่รู้คำศัพท์ชาภาษาตุรกีว่ายังไงเนี่ย เราก็จำคำนี้เลย bu bu <laughs> bu istiyorum ก็ชี้เลยนะคะ bu istiyorum บิมใช้บ่อยนะคะ ถ้าไม่รู้คำศัพท์ bu istiyorum bu istiyorum คือเวลาที่จะพูดนะคะ ใช้คำศัพท์ที่เราต้องการ แล้วก็พูดคำว่า istiyorum นั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำและก็วลี แล้วก็ประโยคที่บิ่มรวบรวมมานะคะ ที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าท่องจำแล้วนะคะสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้เลย ถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวที่ประเทศตุรกีนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆท่องจำจำได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ เวลาที่มาเที่ยวตุรกี แถมยังจะทำให้แบบคนตุรกีประทับใจนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจที่จะฝึกภาษาตุรกี ไว้บิ่มจะมาทำคลิปเกี่ยวกับภาษาที่ลงรายละเอียดให้มากกว่านี้นะคะ ไปซื้อของที่ระลึกนะคะ ต่อรองสินค้าเนี่ยเขาพูดกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวบิ่มจะมาทำคลิปลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บิ่มจะได้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์ให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ คลิปนี้บิ่มก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ